วันนี้ตั้งใจจะชวนทุกคนมาลงทะเลนะเนี่ย แต่ฝนมันตกเฉยเลยอะ โอเค ว่าจะลงทะเล แต่หาที่เก็บ หาที่เก็บกุญแจดีๆก่อน <laughs> ฝนตกเฉยเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ชายหาดจอมเทียนเนาะ แต่ว่ายังไงก็ต้องเอาตัวไปชุบทะเลอะ โอเค นะตอนนี้ในส่วนของบริเวณชายหาดผู้คนก็หนีกันหมดแล้ว แต่เราไปชุบทะเลแป๊บหนึ่ง ก็นะคะผู้คนหนี แล้วก็คลื่นทะเลก็ใช้ได้เลยนะ คลื่นทะเลก็ใช้ได้เลยนะคะ ฝนตกโปรยๆนะคะ ตอนนี้ทางเกาะล้านก็แน่นแล้วนะคะ ทางเกาะล้านก็เขาเรียกว่าแน่นแล้วเปียกแล้ว โอเค มีที่เก็บ กุญแจเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พามา grounding กับชายหาด เห็นไหมเขาเรียกว่า ติดกระดุมเม็ดแรกผิดนะคะ ติดกระดุมเม็ดแรกผิด มันก็จะทำให้นะคะ การติดกระดุม เก็บกับตัวอื่นผิดไปหมด อ่ะ มีที่เก็บกุญแจอย่างดี การลงทะเลเรานะคะ ก็ต้องให้ปลอดภัย safety นิดนึง ตอนนี้ฝนยังมีเวลาให้เราได้นะคะ ลงชุบทะเล ไป นี่คือ บริเวณ นะคะที่มีทุ่น เขาเรียกว่ามีทุ่นป้องกันเนาะ เอาความตั้งใจให้มันสำเร็จนะคะ แม้จะมีในเรื่องราวของบททดสอบของฝน <laughs> สักนิดนึงนะคะ จริงๆอยากไปเกาะล้านมากนะคะ เกาะล้านเดี๋ยวก็จะได้ไปเร็วๆนี้แหละนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเกาะล้าน วันนี้นะคะ ตอนนี้ทางเกาะล้านนี่ก็น่าจะฝนลงแล้วนะคะ เราอยู่ด้านหน้าของตลาด นะคะ ตัวเขาเรียกว่าใหญ่มาก market ใหญ่ไม่ธรรมดานะคะ ใหญ่มาก market เนาะ ก็ได้ที่จอดรถนะคะ ได้ที่จอดรถเสร็จ ก็แต่งตัว มาเตรียมลุยทะเล เราคงจะลงทะเลได้แป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้โชคดีอะไรรู้ไหม โชคดีที่เรามองไม่เห็นน้ำทะเลมันสีอะไร <laughs> นะคะ แต่ถ้าเกิดน้ำทะเลสีใสๆนะคะ ต้องไปที่เกาะล้าน เกาะล้านนี่ก็จะเป็นอะไรที่ Amazing มากนะคะน้ำทะเลเขาจะสวยใสเนาะอ่ะบริเวณชายหาดตอนนี้ก็โปร่งโล่งผู้คนนะคะเพราะว่าคนเขาหลบฝน นะเมื่อสักครู่มีฝนโปรยปลายมานะคะแต่ว่าเราตั้งใจแน่วแน่ว่าเราจะลงไปเล่นน้ำทะเล แต่ทุ่นมันอยู่โน่นนะ โน่นนะอยู่ทุ่นโน่นเลยนะคะ ถ้าเราจะไปถึงทุ่นโน่นน่ะเราก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึง เรา วันนี้วันสำคัญเนาะเป็นวันอะไรนะเป็นวัน เกี่ยวกับนะคะในเรื่องราวของ น่ามารับนะคะพลังงานดีๆจากธรรมชาติเนาะ มหัศจรรย์ มหัศจรรย์ของการที่เราจะนะคะนำตัวเราที่เป็นธรรมชาติเดียวกันกับ นะคะผืนดินผืนน้ำผืนทราย นะได้มาเชื่อมโยงพลังงานเดียวกัน นะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ ก็เป็นวันพักผ่อนของไทยหลายๆคนเนาะ ไม่มีออกกำลังกายนะคะไม่มีออกกำลังกายเพราะว่ากลุ่ม line dance เข้าไปรวมตัวที่โคราช กลุ่ม line dance ก็รวมตัวที่โคราชโอเค นะงั้นก็ ชุบทะเลสักนิดหน่อยนะคะแต่ชุบทะเลไม่นานเป็นการ ลงไปชุบทะเล เพื่อที่จะเชื่อมโยงนะคะให้ร่างกายศีรษะจรดเท้าเลยไปเชื่อมโยงกับธรรมชาตินะคะรับพลังงาน จากนะคะดินน้ำลมไฟครบเลยนะถ้าลงทะเลทีนึงใช่ไหม ดินที่เราเหยียบเนี่ยก็คือผืนดินผืนทรายนะคะน้ำก็คือทะเลนะคะลมก็คืออากาศนะคะแล้วก็ทำให้ในส่วนของสิ่งที่อยู่ใน ผืนแผ่นดินผืนน้ำเนี่ยเต็มไปด้วยบรรจุพลังงานนะคะของพระอาทิตย์ที่เขาซึมซับพลังงานให้กับผืนดินแล้วก็น้ำก็อุ้มในเรื่องราวของพลังงานธาตุไฟไว้ด้วยนะคะ นี่คือมันสิ่งที่เราจะต้องเจาะลึกเรื่องพลังชีวิตกับเราต่อไป เดี๋ยวโม้มากไม่ได้ลงทะเล อ่ะนะคะ คงไม่ได้ไปไกลไปแถวๆนี้แหละ อ่ะ โดนคลื่นซัดกลับเข้าหาด แล้วก็แสบตาด้วยนะคะนี่แหละคือสาเหตุที่แบบเราไม่อาจจะเล่นทะเลได้นานนะคะ เดี๋ยวจะไปต่อที่สระว่ายน้ำ เพราะตอนนี้แสบตามากเลยลงไปแป๊บเดียวนะคะก็คือไปหงายตัว นะคะไปขอบคุณ เขาเรียกว่า สร้างความไว้วางใจกับธรรมชาติเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะคะพอเราไว้วางใจเสร็จเอาโดนพัดเข้าชายหาด น่าจะมาไวกว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะ จะได้อาบแดดด้วย โอเค เดี๋ยวคราวหน้านะคะ มาลงทะเลจะเอาภาพบรรยากาศที่มีพระอาทิตย์ตกดินเนาะวันนี้ออกมาช้านิดนึงออกมาช้านิดนึงแต่อย่างน้อยวันนี้ก็อ่ะนะคะผมเหิมได้รับน้ำทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็นอนหงายมาสักครู่น้ำทะเลเข้าตารู้สึกแสบตานิดนึงนะคะรู้สึกแสบตานิดนึงแต่ก็ขอเป็นลงนะคะเล่นน้ำทะเลกันก่อนนะคะ ก็ มันเป็นเรื่องของการที่เอาตัวเองนี่แหละกล่าวกับความเป็นธรรมชาติ นะคะที่เราแตกแยกกับธรรมชาติเนาะ ไม่มาเหมือนตอนเด็กๆใช่ไหมสมมติตอนเด็กๆเนี่ยเรามาทะเลใช่ไหม เราก็นั่งนะคะเล่นนะคะเล่นกับทรายนะคะแล้วก็คลุกกับนะคะทะเลไม่ได้กลัวอะไรเลยนะคะแต่พอโตมามันมี ความคิดนานาประการทำให้เรากับธรรมชาติแยกออกจากกันนะคะทั้งที่ นะถ้าเรากลับมา grounding กับธรรมชาติอีกครั้งนึงเนี่ยเราจะได้พลังงานนะคะจากธรรมชาติเข้ามาสู่ร่างกายเราแล้วก็ธรรมชาติก็ดึงดูดพลังงานที่มันไม่เหมาะกับเราเนี่ยออกจากตัวเราไปด้วยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของกระบวนการที่โลกใหม่เนี่ย ก็ให้ความรู้นะคะเพื่อที่เราจะได้เข้าถึงนะคะธรรมชาติอย่างแท้จริงนะอ่ะสั้นๆนะคะวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของการ grounding การสัมผัสกับธรรมชาติแม้ช่วงเวลาเล็กๆนะคะ บริเวณตอนนี้นะคะก็ไม่มีผู้คนมานั่งแล้วเพราะสักครู่ก็ฝนตกใช่ไหม ประสบการณ์นี้บอกให้รู้ว่าคราวหน้ามาก่อนพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> นะคะโชคดีกันทุกคนนะคะ